สวัสดีค่ะ สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่ช่องคุณนายบ้านนา JO1 Official นะคะ มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมาเบิงริมฝั่งโขงนะคะนี่ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอเชียงคานนะคะ อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย เดี๋ยวเราจะพาเดินดูรอบๆบริเวณฝั่งโขงกันนะคะ เด้อเดี๋ยวสิกลับกล้องไปทั้งคุณเด้อบัดนี้ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะพาชมวิวนะคะ เดินไปรอบๆ เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ ที่พักของเราเราจะพักที่ถนนคนเดินเลยนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังของถนนคนเดินค่ะ นี่ค่ะก็จะติดกับแม่น้ำโขง ฝั่งนู้นที่มองเห็นไกลๆนะคะ ก็จะเป็นทางสปปลาวค่ะ พาเดินออกกำลังกายกันค่ะ เดินตั้งแต่เช้าเลยค่ะ นี่มีดอกไม้สวยๆด้วย สีสันสวยงามมากค่ะ ดอกไม้ นี่ค่ะ เดินเล่นนะคะ ไม่ค่อยมีคนเลย <laughs> เดินออกกำลังกายกันค่ะ เดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำนู่นดอกดาวกระจายสวยมาก ต้นกล้วย กล้วยก็งามนะคะ แม่น้ำโขงขึ้นเยอะนะคะ เพราะว่าหน้าฝน หน้านี้นักท่องเที่ยวจะไม่ค่อยมีนะคะ หน้าฝนค่ะ ส่วนมากก็จะมาเที่ยวกันหน้าหนาวนะคะ หน้านี้คนก็จะเงียบหน่อย ทั้งโรงแรมมีเราพักอยู่ห้องเดียวนะคะ ที่เรามาพักในอยู่ห้องเดียวค่ะ นู่นวิวด้านหลังสวยมากเลยค่ะ แล้วท้องฟ้าวันนี้ก็มืดครึ้มเหมือนฝนจะตกเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาเดินไปออกไปไกลๆสักหน่อย เดินไปเรื่อยๆค่ะนี่ไม่มีคนเลยค่ะ มีเราอยู่คนเดียวเดินไปเลย เดินชมวิวบรรยากาศดีมาก อากาศสดชื่นค่ะ ตื่นนอนตอนเช้าๆ แม่น้ำโขงก็จะเป็นสีขุ่นๆนะคะ เพราะว่าหน้าฝนนะคะ นู่นสปปลาววิวสวยค่ะ วันนี้วิวสวยมากค่ะ นี่ค่ะเรามาพักที่นี่นะคะ มุ้ยฟังนะคะเดอะวิวมุ้ยฟังเดอะวิวค่ะ เงียบสงบ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ อันนี้จะเป็นเส้นถนนคนเดินค่ะ ดูนู่นด้านหลังค่ะ ยาวไปเลยถนนคนเดินตอนกลางคืนนะคะนี่โรงแรมที่เราพักอยู่นะคะ มีห้องเดียวนะคะ คืนนี้มีห้องเดียวค่ะ นี่ด้านหลังก็จะเงียบในตอนเช้าๆค่ะ เดี๋ยวพามาชมวิวด้านหลังอีกแล้วค่ะ เดินไปเดินมานี่แหละค่ะ ได้ตั้งหลายรอบแล้ว เหงื่อออก ออกกำลังกายไปในตัวเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำค่ะนะ สวยอีกแล้ว วิวตรงนี้สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวสิมาปั่นจักรยานกันเด้อ มาถีบจักรยานกันเบิ่งค่ะ โอ้ย ว่าสิถีบได้บ่นี่ มาเมืองเลยก็ต้องเว้าไทยเลยเด้ นี่ค่ะ ถีบจักรยานค่ะ ข่อยถ้าเบิ่งสิกลับมาได้บ่ โอ้ย บ่ค่อยเซียนปานใด บ่ได้ถีบโดนละ โอ้ย ปวดขา ปวดขาคักค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งนะถีบก็งอกแงกงอกแงก บ่ค่อยชำนาญเท่าใด เอา โอ้ย สิเป็นบ่เป็นตาล้มซะน้อ เอา <laughs> โอ้ย นู่นค่ะ น้ำโขง ป๊าด ว้าว มีปลาด้วย ปลา โอ้ นู่นค่ะ บริเวณฝั่งโขง ป๊าด ทางเดิน นู่น เราพักที่นู่นเห็นไหมคะ <laughs> ด้านบน นี่เราจะเดินรอบริมฝั่งแม่น้ำโขง ฝั่งด้านนู้นจะเป็นสปป.ลาวนะคะ อุ้ย คนไม่ค่อยเยอะค่ะ บรรยากาศดีมาก บรรยากาศตอนเช้าๆ นะคะ นี่ นู่น เดินไปเดินมาได้สองสามรอบแล้วนะคะเนี่ย เดินไปสุดนู่นแล้วก็เดินกลับมา แล้วก็เดินไปแล้วก็เดินเส้นถนนข้างหน้า แล้วก็มาเส้นถนนข้างหลัง เดินไปเดินมาค่ะ เห็นไหม ถ้านักท่องเที่ยวเยอะๆนะคะ ถนนเส้นด้านหลังนี่เขาก็จะถีบจักรยานกันเต็มเลยนะคะ แต่นี่ไม่มีเลยค่ะนี่แต่ละ โรงแรมปิดหมดเลย ไม่มีคนเลยค่ะ เงียบ เขาบอกว่าเป็นแบบนี้ทุกปี ถ้าเกิดหน้าฝนคนก็จะไม่ค่อยมาเที่ยว เขาก็จะมาช่วงหน้าหนาว ช่วงหน้าหนาวนี่ ไม่จองไม่ได้เลย ไม่มีที่พักเลยนะคะ ถ้าหน้าหนาว แต่หน้าฝนนี่ถ้าท่านใดมาช่วงเนี้ยไม่ต้องจองค่ะ เพราะว่าว่าง ทุก โรงแรมเลยอยู่แถวนี้นะคะ โอ้ย งามจริงๆวิวอะ บรรยากาศสุดชิลวิวหลักล้านที่นี่ค่ะ ถนนคนเดินเชียงคาน
ป๊าดบรรยากาศเนาะ งามจังเลย
จังหวัดเลยค่ะ น้ำเยอะค่ะ น้ำขึ้นมาเยอะเลยนะคะ ปกติถ้าช่วงหน้าหนาวน้ำก็จะแห้ง แต่อันนี้เยอะมาก น้ำมาขึ้นมาเกือบจะถึงถนนตรงนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาชมบรรยากาศ
โอ้สวยค่ะวิวสวย
ริมแม่น้ำโขงนะคะที่เชียงิคานถนนคนเดินค่ะ
สวยงามจร ง นู
ฝั่งด้านนู้้นก็จะเป็นประเทศลาวนะคะสปปลาว
น ไกลสุดลูกหูลูกตาเลยสปป.ลาว
อันนี้จะเป็นแม่น้ำโขงน้ำเยอะมาก
พี่น้องสองฝั่งโขงค่ะ
ดูมองไปสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ
แม่น้ำโขง เชื่อมระหว่างกลาง
แล้ววันนี้อากาศก็เหมือนฝนจะตก
วันนี้ฝนน่าจะตกนะคะ
มืดครึ้ม
เพราะว่ามืดครึ้มจังเลย
นี่จะเป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะ
มืดมาก
ว้าว สวยมากเลย
มุมนี้จะถ่ายอยู่ตรงระเบียงนะคะ ด้านหลังชั้น2นะคะ ที่เราพักอยู่ชั้น2นะคะ ถ่ายลงไป อู้วิวสวยมากค่ะ เห็นแม่น้ำท้องฟ้า เห็นภูเขา เห็นฝั่ง ทางนู้นนะคะ ฝั่งทางนี้ก็จะปลูกกล้วยนะคะ กล้วยเยอะมาก สวยค่ะ สวย ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ EP หน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ